อันนี้ Nissan March ใช่ไหม Nissan March หัวฉีดยกค้างมานะ นี่เดี๋ยวลองดู นี่ควัน หัวฉีดยกค้างนี่ควันจะออกมาแบบนี้เลยไหลๆควันขาว ถ้าเกิดปืนขับมาหาร้านนะน่าจะก้านคดได้เลยนี่น้ำมันหยดแล้วนี่เห็นน้ำมันน้ำมันหยดไหมออกไป โอเคอันนี้ถอดหัวฉีดมาเช็คแล้วครับหัวฉีดอ่า Nissan March นะนี่ยกค้าง นี่นะ นี่ตัวซ้ายกับตัวขวาเสียบปลั๊กอยู่นะนี่ไม่ได้เสียบปลั๊กนะหัวที่สอง นี่ โอเคอาการนี้ควรเปลี่ยนหัวฉีดนะหัวฉีดอยู่หัวละสี่ร้อยบาทนี่ โอเคนี่ครับ leak ตลอดเลยนะนี่ไม่ได้เสียบปลั๊กนะ โอเคเดี๋ยวทำการแก้ไขให้ครับ อ่าหัวฉีดที่มีปัญหาครับนี่ครับไม่มีกรองนะกรองทะลุแตกหมดละ ใครมีปัญหาจุดนี้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับที่ร้าน BirdCanDo Shop นะครับศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ เก้า สี่ หก สามนะครับถ้าอิฐรัชบุตรครับยินดีให้บริการครับ